Destiny Clinic จัดงานฉลองครบรอบ 7 ปีอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีแอฟทักษอร พรีเซนเตอร์คนสวยมาร่วมแสดงความยินดี พร้อมเปิดตัว Friend of Destiny คู่แรกอย่างคู่จิ้นห้างแตกหยิ่นวอร์ ท่ามกลางเหล่าเซเลบริตี้และคนบันเทิงที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง ภายในงานตกแต่งด้วยโทนสีฟ้าขาวสวยงาม ภายใต้คอนเซปต์ Let's be friends and let you shine เพื่อตอกย้ำภาพความเป็นคลินิกความงามหนึ่งเดียวในไทย ที่พร้อมให้บริการด้านสุขภาพความงามหลากหลาย โดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจความต้องการของลูกค้าทุกเพศทุกวัย ก่อนจะปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร
วันนี้เองที่จัดงานของ Friends of Destiny แล้วก็ฉลองครบรอบ 7 ปีอะครับ โดยมีคุณแอฟเป็น brand ambassador ที่ยาวนานอยู่แล้ว และเสริมทัพด้วย ทั้งคุณหยิ่นและคุณวอร์เอง มาช่วยในเรื่องของการชวนเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในแก๊งเดียวกันกับทางของ Destiny Clinic จริงๆแล้วด้วยการเติบโตของทางแบรนด์หรือว่าความประสบความสำเร็จ เรามีฐานลูกค้าที่เยอะอยู่แล้วอะครับประมาณ 10,000 ท่านขั้นต่ำอยู่แล้วใน 7 สาขา ซึ่งอันนี้ก็จะมาตอกย้ำในการที่จะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ กลุ่ม gen ใหม่ๆ หรือกลุ่มคนรุ่นใหม่ เข้ามาตอบโจทย์ในการดูแลผิวต่างๆ หลังจากนี้ ครับ
ก็ในส่วนตัวนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนนะคะ เป็น brand ambassador ของ Destiny Clinic มา 7 ปีแล้วนะคะ ก็คือก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 นะคะ แห่งความประสบความสำเร็จของ Destiny Clinic แอฟก็รู้สึกมั่นใจกับ Destiny Clinic ในการวางใจให้ทาง Destiny Clinic เนี่ยดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพภายในสุขภาพผิว แล้วก็รูปร่างของแอฟมาโดยตลอดค่ะ แล้ววันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆนะคะ ที่จะได้ต้อนรับนะคะทั้งน้องหยิ่นน้องวอร์นะคะ เข้ามาเป็น Friend of Destiny นะคะ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาช่วยสร้างความสดชื่น ความน่ารักนะคะ เพิ่มความน่ารักให้กับ Destiny Clinic อีกนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆก็จะยิ่งดึงแฟนๆ ให้มาร่วมเป็นครอบครัวของ Destiny Clinic ให้ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะสำหรับแอฟคือ อย่างแรกเลยนะคะ คือที่ที่แอฟวางใจให้ดูแลสุขภาพทั้งสุขภาพผิวแล้วก็รูปร่างแล้วก็สุขภาพภายในค่ะแอฟรู้สึกว่า ความที่แอฟเชื่อใจได้วางใจได้กับ Destiny Clinic เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ต่อมาแน่นอนเรื่องของบุคลากรที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เทคโนโลยีนวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่คุณไอซ์ไม่เคยหยุดที่จะนำเครื่องที่ทันสมัยเนี่ยเข้ามาดูแลเรานะคะเพื่อให้เราได้ผลที่ดีที่สุด เพื่อจะแก้ปัญหาไม่ว่าใครมีปัญหาทางด้านผิวหรือรูปร่างหรืออะไรเนี่ย คุณไอซ์ก็จะหาเครื่องที่จะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้เสมอค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็สบายใจครับ เพราะว่า ทำงานกับ Destiny มาหลายครั้งแล้วก็รู้สึกว่าทีมงานเป็นกันเองมากๆครับแล้วก็ได้เข้ารับการบริการหลายครั้งเหมือนกันก็มั่นใจแล้วพอได้มาทำงานเป็น Friend of Destiny เนี่ยก็รู้สึกว่ามันสบายใจเพราะว่าเป็นแบรนด์คลินิกที่เราชอบด้วยแล้วก็เราก็ได้ทำเป็นตัวแทนที่กระจายเพื่อเพิ่มครอบครัวให้เราใหญ่ขึ้นมันก็ทำงานสนุกแล้วก็สบายใจมาก
ครับผมก็คืออย่างที่พี่วอพูดเลยคือ เป็นลูกค้าที่มากกว่าลูกค้าคือแรกๆเรามาด้วยลูกค้าแล้วพอทำงานร่วมกันมากๆปุ๊บเขาก็ดูแลเราจริงๆไม่ใช่แค่มาพูดบนเวทีอะไรเงี้ยก็จะมีการชักชวนมาตลอดว่าว่างก็เข้ามาทำนะแบบทำงานอันนั้นหนักๆก็เข้ามาดูแลอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆร่วมงานกับ Destiny เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ให้พวกเราได้เจอแฟนคลับมากมายขนาดนี้ครับก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มาร่วมทัพครับทุกคนมีแน่นอนเพราะว่าเราอาศัยอยู่ในกรุงเทพแล้วกันเป็นจังหวัดที่มลภาวะมลพิษควันเนี่ยเยอะมากผมว่าทุกคนได้พบเจอเพราะฉะนั้นก็ ทุกเพศทุกวัยแหละได้เจอเพราะฉะนั้นก็เข้ามาดูแลตัวเองครับเราก็เจอเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผดเกิดสิวแต่พอให้ Destiny ดูแลก็ดีครับทำให้เรามั่นใจกว่าเดิม
นับเป็นวัยรุ่นไหมครับเนี่ย นับอยู่เหรอ ตอนปลายเหรอครับ ก็น่าจะเป็นปัญหาสิวหนุ่มแหละครับ
อะไรนะสิวนุ่ม
ตอนปลายแล้วกันฮะ ก็คือผมก็มีปัญหาสิวเจอมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเราปั้นดินด้วยเราก็เจอฝุ่นดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ Destiny เลยครับทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสเพราะว่าผมเชื่อว่า คือการที่มีผิวดีมันคือพื้นฐานของการความมั่นใจในการที่จะออกไปเจอผู้คนอะไรต่างๆ
ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะแอฟรู้สึกยินดีมากๆเลยที่ครอบครัว เราได้ไหมคะ <chuckles> ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จากที่แฟนๆนะคะมีลูกค้าของ Destiny Clinic เนี่ยที่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ทั้งบอกต่อแล้วก็ตอนนี้จะมีคนที่มาช่วยบอกต่ออีกนะคะอีกเป็นแรงใหญ่ๆเลยที่จะดึงแฟนๆเข้ามาก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากจะดูแลสุขภาพผิวและรูปร่างเนี่ยอย่ารอช้านะคะเมื่อกี้น้องๆก็บอกบนเวทีแล้ว คิดแล้วทำเลยค่ะรีบเข้ามาปรึกษาเลยยังไม่มั่นใจอะไรไม่เป็นไรนะคะเข้ามาคุยกันก่อนเพราะว่าที่นี่จะให้คำปรึกษาแล้วก็แก้ปัญหาของคุณได้อย่างดีที่สุดตรงจุดที่สุดค่ะ
ครับฝาก สำหรับผมเองฝาก Destiny Clinic ตอกย้ำความมั่นใจอย่างหนึ่งครับตรงที่คุณแอฟเองก็อยู่กับเรามายาวนาน ผมว่าความมั่นใจกับความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญแล้ว โลกทุกวันนี้ผมเชื่อว่า ความ เขาเรียกว่าการสัมผัสกับประสบการณ์ที่จริงนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและที่สำคัญก็เป็นเสียงหนึ่งที่ยืนยันกับการที่อยู่ยาวนานที่ให้ทางเราได้ดูแลแล้วก็มีทั้งของทางคุณหยิ่นกับคุณวออีกมาเสริมทัพในส่วนของกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างที่แจ้งแต่ตอนต้นนะครับทางเราเองจะพยายามสร้างความ เข้าใจในกลุ่มความต้องการของลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ทุกเทคโนโลยีทุกนวัตกรรมต่างๆ สามารถที่จะตอบโจทย์ทุก ๆ ปัญหาผิวของลูกค้าทุก ๆ ท่านแน่นอนทำแล้วสวยแน่นอนทำแล้วดูดีแน่นอนครับ แค่มีวินัยในการเข้ามาหาเราแค่นั้นเองครับ ฝาก Destiny Clinic ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ